สวัสดีค่ะ เจอกับตัวดาราไปส่งลูก อึ้งครูใหญ่ตะโกนหยาบคายใส่ นึกว่าสาวใช้โกรธจนย้ายโรงเรียน อดีตดาราสาวไปส่งลูกที่โรงเรียนรับไม่ได้พฤติกรรมครูใหญ่ตะโกนหยาบคายใส่เพราะเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสาวใช้ หันไปมองหน้าชัดๆ รู้ตัว รีบสงบปาก โซอี้แซมวัย 37 ปี นักแสดงชื่อดังในวงการบันเทิงฮ่องกง หลังจากแต่งงานกับนักธุรกิจชาวมาเลเซียผู้มั่งคั่ง ได้กำเนิดลูกชาย ซึ่งตอนนี้อายุ 9 ขวบและ 5 ขวบ ล่าสุดได้สร้างความปั่นป่วนโซเชียลเน็ตเวิร์กและกลุ่มผู้ปกครองสังคมผู้ปกครอง เมื่อเธอออกมาแชร์ประสบการณ์ถูกครูใหญ่ดูถูกดูหมิ่น เพียงเพราะรูปลักษณ์ของเธอในวันนั้นดูเรียบง่ายเกินไป ตามคลิปวิดีโอพบว่าวันดังกล่าวเธอสวมใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาวสีเข้ม แต่งตัวสบายๆตามปกติ และไม่ได้แต่งหน้าเลย ขับรถไปส่งลูกชายที่โรงเรียน โดยไม่คิดว่าจะถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้ช่วยแม่บ้าน ชาวต่างชาติ ถูกผู้หญิงผมสั้นๆ คนหนึ่งตะโกนห้ามอย่างหยาบคายในสถานศึกษา เธอคิดว่าทัศนคติของอีกฝ่ายแย่มาก จึงถามกลับไปว่า คุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่คะ เมื่อหันมาหาและอีกฝ่ายได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน หญิงผมสั้นก็เหมือนจะตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าตนเองเข้าใจผิดไป จึงเปลี่ยนท่าทีและคำเรียกใหม่เป็นคุณแม่ ยิ่งเห็นพฤติกรรมเช่นนั้น เธอจึงต้องสอบถามตรงๆเป็นครั้งสุดท้ายว่าอีกฝ่ายเป็นใครกันแน่ ก่อนได้รู้ว่าคือครูใหญ่ของโรงเรียนที่ลูกเธอศึกษาอยู่ นักแสดงสาวยังพูดอย่างเคืองๆในวิดีโอว่า ฉันส่งลูกชายไปสัมภาษณ์ที่โรงเรียนแห่งนี้ แล้วนี่คือคุณสมบัติของครูใหญ่เหรอ ในฐานะครูใหญ่ เธอควรมีคุณสมบัติที่ดี และมีทัศนคติที่สุภาพต่อผู้อื่นมากกว่านี้ ฉันไม่เคยปฏิบัติกับสาวใช้ของฉันแบบนี้เลย เป็นการดูหมิ่นจริงๆ ไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ยังไง เธอแสดงความไม่พอใจและผิดหวังมากกับทัศนคติของอาจารย์ใหญ่ ซึ่งทำให้เธอต้องพิจารณาว่าควรย้ายลูกไปเรียนที่อื่นหรือไม่ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เธอได้รับข้อความมากมายถามถึงตัวตนของครูใหญ่และชื่อโรงเรียน เธอยังคงยืนยันว่า ฉันไม่เอ่ยชื่อ เพราะฉันไม่อยากให้กระทบจิตใจนักเรียนคนอื่น แต่อยากบอกว่าเป็นโรงเรียนชื่อดังมาก พร้อมทั้งแนะนำให้ผู้ปกครองระมัดระวังในการเลือกโรงเรียนสำหรับบุตรหลานให้มากขึ้น ฉันหวังว่าทุกคนจะศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนที่จะลงทะเบียน ตัวฉันเองเพิ่งทำตามคำแนะนำของเพื่อน แต่ต้องเปิดเผยว่าค่าเล่าเรียนของโรงเรียนนี้มีราคาแพงมาก ขอบคุณสนุกค่ะ